สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับเบียร์จากสยามโกมินนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเครื่องซักผ้าของ LG นะครับ รุ่น ที สองห้าหนึ่งเจ็ด วี เอส เอ แอล นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบมอเตอร์แบบ Smart Inverter นะครับ ทนและประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นนะครับ รับประกันถึง สิบ ปีกันเลยทีเดียว ระบบการซักนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ Turbo Drum เป็นการซักแบบหมุนสวนทางกัน การหมุนของถังตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบ Smart Motion เป็นการหมุนของถังที่ได้ สาม ทิศทางกันเลย และยังมีโปรแกรมนะครับ เป็นโปรแกรม Pre-Wash เป็นการเป็นการเพิ่มการซักหนึ่งครั้งของการเข้าซักปกติครับ และยังมีโปรแกรม Tub Clean เป็นโปรแกรมล้างถังซัก ช่วยให้งานซักของท่านนั้น สะอาดยิ่งกว่าเดิม ตัวนี้ยังเป็นระบบ Soft Closing ช่วยให้ลูกค้านั้นปลอดภัยต่อการฝาทับมือหรือทับศีรษะของท่านได้ และยังมีเพิ่มความทนทานนะครับ เป็นฝากระจกแบบ Diamond Glass ทนทานต่อแรงขีดข่วน และตัวนี้นะครับ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ช่วงเวลานี้ทางสยามโกมินได้จัดโปรโมชั่น เหลือราคาเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ถ้าหากลูกค้าสนใจมาดูสินค้าตัวจริง สามารถเข้ามาชมได้ที่สาขานาเกลือหรือสาขาสุขุมวิทนะครับ สยามโกมินเรามี สอง สาขานะครับ หรือลูกค้าไม่สะดวกสามารถโทรติดต่อเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ เบียร์ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นสินค้าชนิดไหน รูปแบบไหน สามารถติดตามได้ที่เพจสยามโกมินนะครับผม ขอบคุณครับ